สวัสดีครับท่านผู้ชม ในระหว่างที่รัสเซียจะจัดพิธีฉลองวันแห่งชัยชนะของสงครามโลกครั้งที่สองที่จะมีขึ้นในวันที่ เก้า พฤษภาคม โดยมีผู้นำจาก ยี่สิบ ชาติตอบรับคำเชิญ โดยเฉพาะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะเดินทางมาร่วมงานด้วย ซึ่งรัสเซียพยายามเสนอข้อตกลงหยุดยิง สาม วัน แต่ยูเครนปฏิเสธ แถมส่งฝูงโดรนถล่มกรุงมอสโกและแคว้นอื่นๆของรัสเซียติดต่อกันเป็นวันที่สาม สร้างความปวดเศียรเวียนเกล้าให้กับปูตินที่ต้องรักษาความปลอดภัยต่อพิธีดังกล่าว และพยายามจัดงานสวนสนามดังกล่าวด้วยความอลังการงานสร้าง ซึ่งในปีนี้ จะมีการจัดขบวนพาเหรดที่ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี มีฝูงบินหลายฝูงบินเตรียมที่จะทำการขึ้นบินฝึกซ้อมพิธีสวนสนาม แต่ทว่ามันกลับไม่ราบรื่นอย่างที่คิดครับท่านผู้ชม รายงานระบุครับว่าเมื่อคืนของวันที่ หก พฤษภาคม ยูเครนได้ส่งฝูงโดรนโจมตีฐานทัพอากาศคูบินกาของรัสเซีย โดยระบบตรวจจับความร้อนของดาวเทียมตรวจสภาพอากาศของนาซาตรวจพบความร้อนจากการเกิดไฟไหม้หลายจุดในสนามบิน โดยสนามบินคูบินกาตั้งอยู่ชานเมืองมอสโกทางตะวันตก นอกจากนี้ยังมีการโจมตีสนามบินไซคอฟกาในภูมิภาคคาลูกาด้วย ซึ่งสนามบินทั้งสองเป็นที่ตั้งของฝูงบินผาดแผลงและฝูงบินหลายฝูงบินที่จะมาบินในลักษณะบินหมู่ผ่านจัตุรัสแดงเพื่อร่วมขบวนพาเหรดวันแห่งชัยชนะของรัสเซียด้วย การโจมตีด้วยโดรนยังมีการโจมตีโรงงานผลิตสายไฟฟ้าสองแห่งที่บริษัทซาลาสเคเบิลและออปโตโวโลโกนีซิสเตมีส่งผลทำให้อาคารหลายชั้นพังเสียหาย มีภาพแสดงถึงอาคารดังกล่าว ทางการรัสเซียต้องตัดอินเทอร์เน็ตกว่า สามสิบ เมือง โดยอ้างว่า เป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยจากการโจมตีด้วยโดรนของยูเครน สายการบินหลายสายถูกสั่งให้บินวนรอก่อนเพื่อเคลียร์น่านฟ้า ก่อนจะอนุญาตให้ล่อนลงที่มอสโก ซึ่งก็มีรายงานครับว่า ผู้นำจากหลายชาติจะมาถึงมอสโกก่อนกำหนด โดยสีจิ้นผิงมีกำหนดที่จะเดินทางถึงกรุงมอสโกในวันพรุ่งนี้ การปิดการสื่อสารอินเทอร์เน็ตทำให้มีผลกระทบต่อตู้ เอ ที เอ็ม และการติดต่อสื่อสารเป็นวงกว้าง ซึ่งในการโจมตีด้วยโดรนที่ผ่านมาไม่เคยมีการตัดการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต นั่นทำให้การตัดการสื่อสารในครั้งนี้ถูกมองครับว่า อาจเป็นการป้องกันไม่ให้ชาวบ้านนำภาพความเสียหายจากการโจมตีด้วยโดรนเผยแพร่บนสื่อโซเชียล พูดง่ายๆก็คือปูตินอายที่จะปล่อยให้มีภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปทั่วโลก ระหว่างที่จัดงานดังกล่าว อย่างไรก็ตาม แม้ว่ารัสเซียจะพยายามส่งข้อเสนอหยุดยิงไปยังยูเครน ปูตินกลับยิงขีปนาวุธโจมตีกรุงเคียฟ รายงานระบุครับว่า แม้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนจะสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธของรัสเซียเอาไว้ได้ แต่เศษซากของขีปนาวุธที่ร่วงหล่นทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บอีกเจ็ดคน กระทรวงต่างประเทศของยูเครนได้เรียกร้องให้ประเทศต่างชาติไม่เข้าร่วมขบวนพาเหรดที่กรุงมอสโกครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ